สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อิ่มเอมพาทุกคนมาเที่ยวที่บึงกาฬนะคะ อิ่มเอมอยู่ไหนนะ
จะเข้าบ้าน
อิ่มเอมอยู่ไหนนะ
ประตูให้หน่อย
เปิดประตูเหรอ
ไม่ใช่
เปิดประตูไหน
มาป่ามาป่าอยากเข้าบ้านแล้วเนี่ย
เหรอ มันพูดว่ายังไงหมาป่าน่ะ
จ๊ะเอ๋
<laughs>
มาป่าจ๊ะเอ๋
หมาป่าจะเอกใคร
จ๊ะเอ๋พ่อมาป่า
จะเอกพ่อหมาป่า <laughs> เอ็มอยู่ที่ไหนคะที่นี่
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอไปเล่นเครื่องเล่นก่อนนะ
เล่นตรงไหนคะ
เรือตรง
โอเค อิ่มเอมวันนี้มาเล่นที่ไหนคะ
ไปเล่นที่
ที่ริมโขงนะคะ มีของเล่นเยอะเลย มีของเล่นเยอะมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่าฝนมันจะตกเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะบรรยากาศริมโขงนะคะ ริมโขงบึงกาฬ ตอนนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศเงียบมากเลยนะคะเนี่ย มีของเล่นเยอะเลย
จะหาเพื่อนหน่อย เพื่อนติ้งเอ็ดติ้งหนองติ้งหนอง
ติ้งหน่องติ้งหน่อง
ติ้งหนอง ติ้งหนอง อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ ถ้ำหรือเปล่าลูก ใช่ไหม เอาไว้ปีนป่ายหรือเปล่า
บีนบาท
เมมอยู่ไหนนะ อ้าว อยู่นี่เหรอ <laughs> อันนี้มันเป็น กำแพงอ่ะลูก เอาไว้ปีนภูปีนเขา มีดินทรายด้วย เมมกำลังทำอะไรอยู่
กำลังทำมันนี้
<laughs> เอาใส่ตรงนี้ได้เหรอลูก เข้าไว้เกาะหรือเปล่า ดูเล็บสินะ เล็บดำปิ๊ดปีเลยอะ ไปขี่สไลเดอร์ตัวนี้กัน ไปเลย
อันนี้ชอบมากเลย
ชอบมากเลย
กลัว
<laughs> เยี่ยมอยู่ไหน
เย้
มาเลยลงมาเลย
โอเค
ลงมาเลยค่ะ ว้าว <laughs> โอเคโอเค <laughs> สนุกไหมคะ สนุก อยู่ไหนนะอยู่นี่ ลงมาเลย <laughs>
แต่นั้นได้ยังกัน
สนุกไหม กลับบ้านไหมกลับบ้านไหมคะ
ไม่ แม่ดู แม่ดู
ดูอยู่
แม่ดู
ดูอยู่
จ๊ะเอ๋แม่
เอม
แม่ ฉันจะขึ้นบันไดแล้ว
อืม
ก็ขึ้นเรียนไปบันได แล้วเลย จะเอ นะ ของเยอะๆบ้าบ้า บ้านเราใหม่เราของเรา
พูดอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย ไปพอแล้วกลับบ้านกัน
ยังไม่มา เย
เอ็มก็ส้นุกมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคเลยแหละสนุกมากเลย โอ้ยรถ BM ใครมาวิ่งเร็วจังเลยแถวนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเนี่ยเรียนมาเที่ยวริมโขงค่ะ แต่ว่าไม่เห็นน้ำโขงเลยนะคะ ไม่เห็นน้ำโขงเลยนะมุมนี้น่ะ
อย่าลืมกดติดตาม น้องอิ่มเอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย